วันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอนำส่งการแบ่งปันเกี่ยวกับคัมภีร์เต้าเต๋อจิงบทที่ ห้าสิบเจ็ด และคำอำนวยพรในเดือนแห่งการเกิดใหม่ ความหมายของการฝึกปฏิบัติคือการตามหาตัวตนกลับคืนมา ในเนื้อหาตอนสุดท้ายของบทนี้ที่กล่าวว่า ข้าอูเหวย ปวงชนจึงเปลี่ยนแปลงเอง ข้าไม่ก่อปัญหา ประชาจะมั่งคั่ง ข้าสงบนิ่ง ปวงชนจึงสุภาพเรียบร้อย ข้าไร้ทยานอยาก ปวงชนจะเรียบง่าย ทุกประโยคล้วนมีคำว่า ข้า เพื่อเน้นย้ำว่า ไม่ว่าเรื่องใด ข้า คือแก่นสำคัญ คือต้องเริ่มทำจากตัวเราเอง ให้ความสำคัญกับการฝึกฝนบ่มเพาะเต้าเต๋อ ใช้การสอนโดยไร้วาจา นี่จึงเป็นวิถีที่ถูกต้อง เป้าหมายของชีวิต คือการทำให้ตนเบ่งบาน ความหมายของการฝึกปฏิบัติ คือการตามหาตัวตนกลับคืนมา ฉันคือใครกันแน่ มาจากไหน และจะไปที่ใด นับแต่โบราณจนถึงปัจจุบัน คำถามที่วนเวียนอยู่ในจิตใจเหล่านี้ คอยชี้นำให้มนุษย์ค้นหาคำตอบมาโดยตลอด อันที่จริง ทั้งสามคำถามล้วนชี้ไปที่จุดเดียว คือเมื่อตอบคำถามว่าฉันคือใครได้แล้ว จึงแก้ไขทุกปัญหาได้แล้ว ฉันคือใคร ในคัมภีร์เต้าเต๋อจิงบทที่ สี่สิบสอง กล่าวว่า เต๋าให้กำเนิดหนึ่ง หนึ่งให้กำเนิดสอง สองให้กำเนิดสาม สามให้กำเนิดสรรพสิ่ง มนุษย์มีต้นกำเนิดเพียงแหล่งเดียว เรากับจักรวาลมาจากสถานที่เดียวกัน ซึ่งก็คือเต๋า ดังนั้น ฉันคือใคร ฉันคือเต๋า ฉันคือแสงสว่าง ฉันคือความรัก และการสร้างสรรค์อันไร้ขีดจำกัด เมื่อศึกษาเต๋าและเข้าใจว่า ตัวเรามีพลังทุกสิ่งทุกอย่างอยู่แล้ว เพียงแต่เรายังใช้ไม่เป็นเท่านั้น การฝึกฝนเต๋าคือการสร้างการสื่อเชื่อมกับตัวตนดั้งเดิมของเราที่อยู่ในตึกสามชั้นของชีวิต การบรรลุเต๋าคือการสูญเสีย การบรรลุเต๋าไม่ใช่ฉันได้เต๋าแล้ว แต่เป็นการทำให้ฉันสูญหายไป แล้วหลอมรวมเข้ากับเต๋าอย่างถึงที่สุด จุดเด่นของเต๋าที่ยิ่งใหญ่คืออูเหวย ประเด็นสำคัญของบทนี้คือ การปกครองด้วยอูเหวย อูเหวยคือการใช้ภูมิปัญญาแห่งการออกจากทางโลก มาชี้นำการฝึกปฏิบัติเพื่อเข้าสังคม การฝึกฝนอูเหวยต้องตั้งใจทำงาน ปฏิบัติตัวอ่อนน้อมถ่อมตน ท่าทีระมัดระวังตน ไม่ใส่ใจชื่อเสียงผลประโยชน์ และแบกรับภาระหนัก และความอัปยศได้ การทนรับความอัปยศ คือประตูบานหนึ่งของการฝึกปฏิบัติ คนส่วนใหญ่ถูกกันไว้นอกประตู หากไม่อาจทนรับความอัปยศได้ การเข้าใจผิด วิพากษ์วิจารณ์ หรือแม้แต่สายตาจากภายนอก ก็ล้วนทำให้เรากลัดกลุ้มใจได้ จิตที่ต่อต้านจะเกิดขึ้นทันที และขจัดความทุกข์ใจไปไม่ได้ การฝึกฝนอูเหวย ต้องเริ่มต้นจากฝึกฝนความเมตตา ประหยัด และอ่อนน้อมถ่อมตน หากไม่มีสามสิ่งนี้ ไม่อาจฝึกการทนรับความอัปยศให้สำเร็จได้ เปลี่ยนความคิดไม่ได้ ขนาดจิตใจก็ไม่มีวันขยายให้กว้างใหญ่ได้ การทนรับความอัปยศมิใช่เพื่อทรมานตนเอง อันที่จริง การฝึกฝนเต๋าคือเรื่องที่มีความสุข เมื่อเราเดินเข้าใกล้เต๋ามากขึ้นเรื่อยๆ จะเป็นดังเช่นลูกน้อยที่โถมตัวเข้าสู่อ้อมอกของมารดา ซึ่งเป็นความสุขทางสายเลือด ที่จิตใจมีที่พึ่งพิง เป็นต้นทานของความรักและพลังทั้งหลายในโลกนี้ และเป็นความสุขที่แท้จริง ซึ่งการเสพสุขด้วยวัตถุใดก็ไม่อาจเปรียบปานได้ เมื่อจิตภายในเป็นอิสระและสมบูรณ์ ในโลกนี้จะไม่มีใครทำร้ายเราได้ เราเองก็จะไม่มีสิ่งใดที่ทำให้เราไม่สบายใจได้ นี่จึงจะเป็นความสุขที่แท้จริง การศึกษาประยุกต์ใช้คัมภีร์เต้าเต๋อจิง คือการให้เราเป็นผู้แก้ไขปัญหา แม้สังคมและสภาพแวดล้อมจะไม่สงบ ก็ไม่เป็นไร เมื่อการปลองดองสังคม ธุรกิจการงาน ครอบครัว และกายใจ ล้วนเริ่มต้นปฏิบัติจากฉันแล้ว ทุกปัญหาจึงได้รับการแก้ไขให้ราบรื่น ชั่วชีวิตคนเรานี้ มีเพียงการสำนึกบุญคุณทุกสิ่ง ทุกสิ่งจึงจะเป็นมิตรต่อเรา หากเบื่อหน่ายกับชีวิต ความผาสุกจะห่างไกลออกไป เมื่อสำนึกบุญคุณทุกสิ่งที่ผ่านเข้ามาในชีวิต จะค้นพบประตูสู่เต๋าที่ยิ่งใหญ่ อาจารย์เจ้าเมี่ยวกัว วันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เผยแพร่วันที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบสี่